วันนี้อยู่กันที่โลตัสนอร์ธราชพฤกษ์ค่ะ สาขาต้นแบบ Smart Community Center เป็นโลตัสที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เราเคยมาเลยค่ะ ที่นี่จะไม่ใช่แค่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่เราคุ้นหูคุ้นตานะคะ แต่ยังมีร้านอาหารชั้นนำอีกเพียบเลยค่ะ มีทั้งลานกิจกรรมแล้วก็แหล่งช้อปปิ้ง เหมาะกับทุกกลุ่มแล้วก็ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ อย่างวันนี้นะคะ เราก็มาเดินเล่นกับแม่ค่ะ แล้วก็เลือกสุ่มร้านอาหารมาร้านนึง วันนี้ก็เลยจะพาไปกินร้านนี้เลยค่ะ คิดเช่นลาว เป็นร้านอาหารไทยอีสานค่ะ ก็จะมีพวกส้มตำไก่ย่างแจ่วฮ้อน อย่างวันนี้ที่เราสั่งนะคะ ก็จะเป็นแจ่วฮ้อนเนื้อค่ะ อันนี้เขาก็จะให้เป็นเซตนะคะ อยากสั่งเพิ่มก็ซื้อเพิ่มได้เลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มของแจ่วฮ้อนนะคะ น้ำจิ้มรสชาติดีทีเดียวเลยค่ะ จานนี้เป็นตำลาวมั่วค่ะ ตำมั่วลาวอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็สั่งแหนมเนืองมาด้วยค่ะ เดี๋ยวนี้จะมาทานร้านนี้ให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ จะเป็นร้านไหนนะคะ ฝากติดตามด้วยละกันนะคะ ยังมีอีกหลากหลายร้านเลยค่ะ ที่ให้เราได้รีวิว อย่างชุดแจ่วฮ้อนนะคะ เนื้อเนี่ยก็สามารถสั่งเพิ่มได้นะคะ มาในเซตน่าจะประมาณ ห้าหก ชิ้นค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครไม่อิ่มหนำสำราญก็สามารถแบบสั่งเพิ่มเติมได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่น้ำจิ้มไปจุกๆแบบนี้เลย เราก็กินไปเลยค่ะ น้ำจิ้มเนี่ยอร่อยค่ะ confirm อ่ะ ไปกันต่อของเรานะคะ นี่เนื้อค่ะ เนื้อสุกประมาณนี้เลยนะคะ จะหวานมาก จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม ไปค่ะ เจ้าฮ้อน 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 เสร็จแล้วนะคะ ก็จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม อร่อยค่ะ น้ำจุ่มน้ำจิ้มเนี่ย มา มาอีกเมนูหนึ่ง นี่ค่ะ แหนมเนืองค่ะ ก็มาเป็นเซตแบบนี้เลยนะคะ แป้งเขาก็จะทำมาให้เป็นแบบนี้เลยค่ะ เยอะมากเลยนะคะ แป้ง ตอนแรกคิดว่าจะกินไม่หมด อ่ะหมดค่ะ สองแม่ลูกก็คือกินเรียบ รสชาติแหนมเนืองก็คือเป็นรสชาติแหนมเนืองเลยค่ะ แต่ในเซตแหนมเนืองเนี่ยไม่มีอย่างหนึ่งคือขนมจีน ขนมจีนหนึ่งหายไปไหน มันต้องมีขนมจีน อ่ะ เอาเป็นว่านะคะ ใครผ่านมาที่โลตัสนอร์ธราชพฤกษ์นะคะ อยากลองมาแวะทานนะคะ ก็สามารถแวะทานได้ที่คิดเช่นลาวค่ะ ใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยละกันนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นร้านไหน ฝากกดติดตามด้วยค่ะ